มาแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับปกติแล้วนะฮะก็อาจจะเห็นว่ามาแปลกเวลาหน่อยนะครับเนื่องจากว่าอ๋อเราติดธุระนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรครับวันนี้โอ้โหแบบสมาชิกแบบเรียงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปครับผมลิงก์ วี พี ฟรีนะฮะทุกคนนะจุดนี้ชึบ โอเคเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมทุกคน เล่นด้วยมาทุกคนเรามาตะลุยผีกันเถอะนะครับพ่อหนุ่มเดี๋ยววันนี้มาแปลกหน่อยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น map ผีกันซึ่งมันมีอยู่สาม part ผมก็ไม่รู้ว่า part หนึ่งจะเล่นจบหรือเปล่าอุ้ยเล่นได้แปดคนเลยเหรออุ้ยดีว่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วโอ้โหเชื่อมันมีแบบคนในพระราชวังด้วยเนี่ยทุกคนนะเออ เนี่ยครับผมไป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  โอเคใครอยากเล่นด้วยเข้ามาเข้าไม่ทันเอาไว้ตาหน้านะพ่อหนุ่มโอ้โหนี่ไงวุ้นน่าสงสารทั้งหลายเข้าไม่ทันนะครับผมไม่เป็นไรเอาไว้ตาหน้านะไว้ตาหน้าเออมันเล่นตั้งแปดคนเนี่ย ออสตาคือเรากากอุ้ยในปีหนึ่งเก้าหกหกว่ะ ในปีหนึ่งเก้าหกหกว่ะอยู่บนฮอเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อะไรมีอะไรพ่อหนุ่ม story เนี่ยจะเดาคร่าวๆว่าต้องตกแน่นอนฮอเนี่ย <laughs> แบบนี้มันจบโคตรนานจะจบโคตรนานเอ้าหรอใช่หรอเอาวางแสดงว่าได้มันนะฮะวันนี้วันนี้คือได้มันหรือเปล่า เนี่ยครับผม เออ ชึบโอเค อ๋อฮอไม่ตกนะโอเคถือว่าโอเคอยู่นะเออกด shift เพื่อวิ่งโอเคตัว J คืออะไร J ไม่มีอะไรแฮะเออผมเข้ามาแล้วเนี่ยครับ นี่ไง คนเขาเริ่มโหลดกันแล้วนะครับผมคนดูนะตอนนี้ฮะเฮียกูตกใจเนี่ยเออตกใจ วิอ๋อมีตัว F ก็คือเป็นทางด้านของไฟฉายเราต้องไปไหนวะเนี่ยอันนี้น่ามีกระท่อมหรือเปล่านานมากๆครับ ไม่เป็นไร พี่เสียงหล่อทำหล่อทำไมเอา <laughs> ผมรู้เกือบทั้งหมดแล้วเอ้ยกว่าพี่จะเล่นจบอุ้ยขอบคุณ donate หนึ่งร้อยบาท what the fuck
ทำไมพี่กิจหล่อจังเลยอะครับพี่ บอกเคล็ดลับหน่อยครับพี่
ขอบคุณขอบคุณหนูชื่อกริดค่ะหนึ่งร้อยบาทโอ้โหดีนะไม่เกครับนี่เกทับหนึ่งร้อยสองขอบคุณมากครับผมเกือบเกือบขึ้น top แล้วเราอะนะครับผมขอบคุณหนึ่งร้อยบาทนะโอ้โหเริ่มมาก็แบบเปิดเลยหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมเฮ้ยใครรู้อย่าอย่า spoil นะครับผมอืมขอร้องหน่อยนะแล้วแต่คนเล่นด้วยฮะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าดีบันทึกลงกินนิสปุ๊บเฮีย มีสองทาง ขวาลายซ้ายดีไปขวาครับผมขวาลายฮะเอาเราเอาคอนเทนต์นะครับคนดูเออมันต้องแบบตัดไปลงช็อต TikTok สักช็อตละช็อตเนี้ย พอหนุ่มด้านหน้าไม่รอเลยครับเออเนี่ยผมไม่รอเลยเลยอะอุ้ยทางรถไฟว่ะ โอเคโอเค ขวาลายซ้ายดีไปขวา <laughs> พี่มีสิบแขนสามารถใช้กระสุนวงจักรอุ้ยขอบคุณซับตะไคร้หรือเปล่า
ทำไมพี่กิจหล่อจังเลยอะครับพี่ บอกเคล็ดลับหน่อยครับพี่
เอ้า ทำไมพี่กินเหรอ อ๋อนี่ไง
หน่วยไม่เกทับหรอกครับพี่ครับ
เหนื่อยไม่เกทับหรอก
โอ้โหเย็ดขี้หนึ่งสองร้อยบาทป่ะ
ขา
spoil ครับแบบนี้มีผีเอ้า <laughs> เออโอเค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 แบบนี้มีผีนะครับคนดูขอบคุณ donate หนูหนูกิจหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวไม่มีเวลาทำ top donate ให้เลยอ่ะเออโอเคไปตามพ่อหนุ่มคนนี้สิวิ่งให้ป่าลาบเลยโอเคได้พ่อหนุ่มมันขนาดนั้นเลยเหรอเอาง่ายป่ะคือถ้าผมกรี๊ดอ่ะเออทุกคนก็เออก็เห็นผมกรี๊ดแต่ปกติผมไม่กรี๊ดนะปกติผมไม่คนไม่กลัวผีเออจะพูดงี้ spoil ครับแบบนี้มีไฟฉายโอเคโอเคโอเค เอออย่า spoil บ่อยนะเดี๋ยวมันแบบไม่ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้มีถ้ำอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างงี้ได้อยู่นะครับ พี่ต้องรีบนำเพราะพี่จะเจอของดีเอาเหรอเอ้าไม่ใช่ว่ามันเป็นทีมหรอกเหรออุ๊ยตรงนี้ตรงนี้มีของดี <laughs> ตรงนี้มีสมุดมีสมุดนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้มีอะไรเอ่ยโอเคต่อคิวนะครับต่อคิวนะฮะโอเคครับผม เฮ้ยผมติดอะไรอะเฮ้ยผมติดอ๋อมาละมาละมาละเดี๋ยวร่อง <laughs> เปิดกล้องเต้นโดห้าร้อยครับแม่ไม่มีกล้องซะด้วยเนี่ยคนดู ถ้ามีอุ้ยเฮียเฮียเฮียอ๋ออ๋อผมปิดประตูขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษแม่ไปกดปิดประตูนะครับผมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค ข้างหน้าตรงนี้มี อ๋อมีลิฟต์อ๋อไปไปไป มีลิฟต์นี่กูขึ้นไปก่อนคนแรกเลยเจอกันพ่อหนุ่ม เอา ลิฟต์ใช้งานไม่ได้ผมต้องทำไงวะผมต้องสับคัทเอาท์ลงสิเออทำไมไม่ได้อะเราต้องไปตรงไหนก่อนเอางี้ดีกว่าตรงนี้เหรออ๋ออุ้ยเอาไอ้ เอาไอ้พลเรือเอกกูมองเอาไอ้ เอาไอ้ พลเรือเอกกูไอ้ เอา ไอ้อะไรหนูกูมองไอ้เอาอะไรวะอยู่ดีเดินไปแม่งล่วงไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มันมองได้ไงเฮียตรงนั้นปะ โอ้เฮีย เฮีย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  เดินไปอยู่ดีแม่งมองเฉยเลยเขาดูเอ่อตอนนี้คือเรารู้สึกว่าต้องไปหาของเหรอ เออในนี้แหละอุ้ยเฮีย ด้านหน้ามีข้างหน้ามีใครได้ไปไปจ้ำหน่อยไปจ้ำ เปิดเปิดเปิดดิเปิดเปิดด่วนๆเลยเรียบร้อยไอคนนั้นตายไหมไม่ตายว่ะ อ๋อนี่ไงโอเคเราต้องแก้ครับ โอเคโอเคผมหลบได้ไหมเฮ้ยหลบหลบหลบเอาเชี่ยมันหลบไม่ได้ว่ะชิบหายแล้วคนดูอ๋อนี่ไงโอเคอันนี้คือ perfect โอเคอันนี้คือแก้เสร็จแล้วนะครับผม เฮ้ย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 ผีปิงไอสัตว์ผีปิงไอผีปิงผีแม่งปิงแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้า กูบอกให้โหลด เอ พี เอส สามร้อยมาบ้าเอ้ยใครก็ได้เอาผีไปหน่อยแล้วแม่งจ่อตรงนี้ โดดไปวะ นี่เป็นแรกเพื่อนละ <laughs> อุ้ยตรงนี้ลงไม่ได้ เฮ้ยไม่ใช่ว่าล่อผีกันมานะนี่กูว่าแล้วโอ้โหทางตันพ่อหนุ่มทางตัน รีบไปเลยเจอ ทางตัน holy shit man โอเค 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 ตรงนี้มีอะไรดูครับ มีคอมพิวเตอร์ โอเค search ช่อง NayKritTH ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ โอ้โห ช็อตนี้ โอ้โห มึงเปิดประตูเป็นด้วยเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ฉลาดชิบหายเลย ฉลาดเป็นกด ประตู โอเค โอเค คอมสีขาว ทำไมคอมสีโอ้ยมีคิดมีขวาน อ๋ออ่ากูจามหัวมึง เอาขวานจามหัวแม่ง ขวานจามหัวดีไหมเนี่ยคนดูฮะ เนี่ยมีน้องคนหนึ่งบอกว่าจอสีขาวคืออะไร อ๋อ ให้แก้แบบรหัสนะครับ โอเค ดูจากทรงแล้วนี่น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครเขากดเหี้ยเลย โอ้แก้เลยแก้เลยถ้างั้นแก้เลยปิดประตูก่อนอ่าเดี๋ยวเรารอจ้ำขวานนั่นเนี่ยโดนแน่นอนเนี่ยผีเนี่ยเออไม่ได้กลัวนะครับผมว้าวโอเค งั้นเดี๋ยว standby รอไว้เลยนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวรอน้องคนนี้แก้รหัสก่อนนะครับดูทรงโหมเฮงน่าจะเป็นแฮกเกอร์โนหนึ่งประเทศไทยนะครับผมพี่ต้องกลัวผีครับมันไม่มันไม่ฆ่าพี่ เอาหรอมันไม่ฆ่าหรอ เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้พี่เห็นไอ้ใครดูแม่งมองต่อหน้าเลยนะ แม่งมองต่อหน้าเลยตรงนี้เป็นตัวไหนไม่รู้นะโอเคไม่ต้องรีบนะมีผีอยู่ข้างนอกไม่ต้องรีบเราแบบชิวๆเลยแล้วทั้งคืน search ช่อง NayKritTH ได้ไหมกดไลค์กดแชร์ไปดูข้างนอกนะมีอะไรนะ เปิดไปจ้ำผีทำไงวะ ซิงยุบ ยิบ โอเค ไม่มีนะระหว่างนี้เราก็จะไปสำรวจ This door has no power อ๋อคือต้องใช้พลังในการปลดล็อก อะไรทำนองนี้หรือเปล่า ตกใจ แม่งปิดประตูดักดักหน้าผีเฉยเลยเนื้อผมตกใจเวลาผีมาต้องอยู่นิ่งๆครับมันจะไม่มันจะไม่ฆ่าถ้าวิ่งมันจะฆ่าครับเอาหรออ๋อคือ มันเป็นบั๊กเหรอ <laughs> บั๊กหรืออะไรอันนี้คือห้องแลบนะฮะรู้สึกว่าไปไม่ได้มันต้องใช้ power เนี่ยครับผม It about try it about power we will be power หรือเปล่า เอาเขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเอา เอา แมงมองไปหนึ่งตัว มองไปหนึ่งโอ้โหเก็บไปสองช็อตนี้ออกก่อนนะครับผม โอเครู้สึกว่าจะแก้รหัสได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยครับแล้วก็มา กดไม่ได้วะเหมือนมันต้องไปแก้ มันต้องไปทำอะไรวะคนดูบอกผมหน่อยดิเออผีแม่งเปิดประตูได้แม่งฉลาดจัดผีขายาวจัดเออใช่ผีแม่งขายาวว่าแต่พูดถึงผีแล้วผีไปไหนวะเนี่ย อ่าห้องนี้เปิดได้อ๋อนี่ไง เอ้า ไม่ใช่ ซี พี ยู หรอกเหรอ อันนี้อะไร มีหิน <laughs> มีเพื่ออะไรวะไหนพี่บอกห้าม spoil อ่ะพี่ต้องเล่นด้วยตัวเอง เฮียไอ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 เฮีย โอเคได้ถ้าน้องพูดแบบแบบนั้นพี่ก็จะเล่นตัวเองนะ ก็แบบโอเคไม่ได้ตาม <laughs> ไม่ได้ตามมานะถ้าแก้จอได้แล้วต้องไปที่ห้องเปิดได้ ห้องที่เปิดได้ห้องนี้ป่ะอ่า อ่าแน่นอนอ้าวที่มันก็ห้องเดิมนี่ว่าอ๋อผมรู้ละต้องกลับไป นะครับต้องกลับไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ อ่านี่ไงคือต้องถอดรหัสนะครับซึ่งไม่รู้ปล่อยเป็นหน้าที่ของเหล่าบรรดาคนที่ร่วมเวรร่วมกรรมกับเราแล้วกันนะครับผม ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ Holy crap man โอเคแม่งเกือบโดน <laughs> แหม่ดีนะแม่งมีคนแบบกด cutscene ทันไม่งั้นนี่กูตายโหงนะเกมนี้ด่านสองนรกมากพี่เล่นมาสองชั่วโมงแล้วยังไม่ผ่านโอ้โหไอ้เหี้ยสภาพไลฟ์นี้กูเล่นยาวๆแน่นอน